จุย
เป็นยังอีก
จิ้มจิ้มจิ้ม
นี่ครับผมเออ คนเมื่อวานบริคำมหอดพี่ครับผม
โอ้พี่อ้ายนี่ ขอภาพได้จ้ะ เอ้ยพี่น้อง
เป็นเหงาเลยดูว่าเบิดเนาะ
อู้งามแห้งจ้ะเฮ้ยได้ด้อกไงเพิ่นอ้าย
เอ ย ตัวนี้ดอกแบบนี้ครับ
เอ้ย
เปื่อนดินแน่ครับผมงามอ้ยู่
เอ ย โอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมชมแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนปีหกเจ็ดจ้า วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าละจ้ามื้อนี้พี่การมื้อนี้มันก็มาไม้เก่าไม้เดิมเนาะ
แม่นครับผมป่าลางน้องเมฆตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม
จ้าหลังจากเมื่อวานเฮามันไปสองกระตาเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่งขาวเพิ่งไข่กับกอแดงจ้า
ครับผม
หลักๆวันนี้ก็ไปตามรุ่นตามช่วงน้ำกันจ้ะว่าสิได้สิมานบอ เมื่อคืนนี่ฝนแห้งคักเนาะมานำทางฝน
แม่นครับผม
ต้นไม้หักลัดทางหลายต้นเลยจ้ะพี่น้อง ไปจ้าไปรุ่นเบิ่งจ้าสิมานบอมานี่ไปจ้ะ
ไปครับผม อ่าครับผมเก็บเห็ดหลังพายุเข้าเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ไม้ลมหักใส่ทางเต็มทางเลยครับผม
นี่เลยไอ้ แม่นบ่เนี่ยอู้แม่นอยู่ตัวนี้
นี่ครับ เอาดอกแดงแห้งมันครับผม
กอแดงเนาะ
กอแดงไว้ก่อนครับผม
เอ้ย
หลังพายุ <laughs> เปิดเบิ้งไปต่อเขาเชิงตื่น
จ้ะ
อืมโอ้ก็ไม่กิ๊ก
น้อย
เอ
เฮ้ยดอ้กไงเพิ่นไอ้
ย ตัวนี้ดอกแบบนี้ครับผม
เอ้ย เอ้ย
เปื่อนดินเนี่ยครับผมงามอ้ยู่
เอ ย
โอ้ย
ฝนตกแห้งเลยไอ้
ฝนตกแบบแห้งครับเมื่อคืนนี้
อืมตัวนี้บ่ทันได้ใหญ่แห้งเนาะ ปาดดึงบ่ขึ้นไอ้
หัก เพิ่นอยู่เลิก แต่ว่าเขาสีดีแล้วเนาะ
จ้ะอีก ทันได้ใหญ่ปานใด จ้ะ
ตัวนี้อาจจะอยู่ในหกเนี่ยไม่กิ๊ก นี่ครับผม เอาถึงบ่
ก็นั่งหมุน
<laughs>
โอ้ย นั่นก็กระขับ
นี่ครับผมโอ้ย
จ้ะ อืม
มินิครับผม
รุ่นเป็นตาฮัก
ฝนครับผมฝนตกเมื่อคืนกกใหม่ลมแซวเลยครับผม
มาเฮ็ดเฮ็ด กอแดง
เอาเห็ดกอแดง
จ้า
เก็บเรื่องที่
จ้ะ
นี่ครับผมโอ้ยไม้ล้มลงมาผาดเกือบถึงเฮ็ดมุนครับผม
นี่ก็แม่นได้เนี่ย
จนรุดออกก็มีเนอดังดอกเนาะ
เห็นอยู่นี่
เห็นอยู่จ้ะ
ดอกนี่ไงปะงาออกเลย หักออกเลย
ดูหักเลยเนาะ
นี่นี่ตอเพิ่น จ้ะ
เพราะไม้ล้มมาทับด้วยครับนี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ล้มมา จาก พายุ
ไปคนละฝั่งขอนเด้อพี่น้อง ที่กันไปหมอนจ้ะ
พายุเห็ดขากหลาย เข้าไปหกคือเก่าครับผมเห็ด ผึ้งขาวครับผม นี่ครับผมโอ
ดอกนี้
้
เราบ่เห็นเพิ่นเมื่อวาน
ใหญ่พอดีเนาะ
แม่นจ้ะ
ม่วนที่เห็นเมื่อวานนี่เห็นดอกน้อยก็นี่แหละครับบ่ใหญ่ปานใดครับผม ตัวนั้นแม่นอิหยัง
ใช่
ขาวๆโอ้ขาตัดออกเนาะ
โอ้ยอาย อีกดอกจ้ะ อ้วนคือเก่าจ้ะ โอ้แดงอ่องต้องเลยจ้ะ
เปียกฝนแน่เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ คู่หนึ่งจ้ะ
แบบงามครับผม
ขายาวดีเนาะ
นี่ครับ
ดอกหน่อยเพิ่นก็มีปกไว้ นี่จ้ะ ดอกไม้แม่งกินเบิดเลยจ้ะแล้วตะขา อีกดอกจ้ะ
พอได้เล่มอยู่ครับผม
จ้ะ
ขาจุนพูนเลยเนาะ
จ้ะ ดอกได้เขาเห็นเพิ่นก็ใหญ่สิละ อีกจ้ะ
หามันมาไม่กิ๊ก <laughs> พวกใหม่ฮักพี่น้องพายุกระทำ โอ
เออ้
ยอยู่นี่นี่นี่ครับ
หลายดอกเป็นหมูเลยเนาะไอ้เนาะ
หลายดอกเลยครับผมผลเมื่อวานบริคำมหอดพี่ครับผม
อุ้ยพี่ไอ้นี่ ขอภาพได้จ้ะ
จ้ะ
ปื๊ด สวยๆจ้า
สวยๆแม่นครับผม
แต่ว่าฝนกระแทกเนาะ ฝนตกดีหลายจ้ะเมื่อคืนนี้ แห้งคักจ้ะ
ทั้งลมทั้งฝนเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยคงใหม่ฮักสนั่นเลย
เมื่อวานว่ามันสิปวดไผ่ว่ามันพายุนี้เนาะเนาะ
ครับ
มาคือเก่ามารอบดึก <laughs> เสื้อหน่อยๆเพิ่นก็ลายด้วยจ้ะปกไว้
โอ้ย เปิดทางนี้เนาะบัดนี้
ดอกใหญ่หน่อยเนาะ
ห่างกันมา
ต่อเลยจ้ะหมู่เดียวกันจ้ะเอ้ย
โอ้ย
นี่พี่ดอกนี้แห้งใหญ่แห้งอ่ะ เอ้ย เต็มกำเลยจ้ะ อุ้ยแบบสวยจ้ะ
แบบงาม
พี่ดอกน้อยพี่ไอ้บัดนี้
ใช่ละ
นี่เลย ตามมา ตามมาตามมา
อืม
กำลังเลยนี่เป็นจุ่มเลยนะถ้ามัน ถ้ามันเพื่อนใหญ่นะไอ้
สุดยอดเนาะ
แม่น
ซ้ำกันแล้ว
สิเป็นเหงานะ จ้ะ อีกจ้ะโอ้ยบางแน่เพราะท่านเดี๋ยวมีดอกอยู่ กลมบล็อกเลย
<laughs> มาบ่หอดเมื่อวานนี่ครับผม
ปาด เด้อ
แต่ก็แกงได้ด้วยครับทองยังเหลือง
จ้ะแต่ว่าดอกนี่เป็นเชื้อเนาะ
เสร็จแล้ว
นี่ อ้อยมันเป็นเชื้อ
แมน
เอ้ยพี่น้อง
เป็นเหงาเลยนึกว่าเบิดเนาะ
อู้งามแห้งจ้ะอ้วนแห้งอ้วนแห้ง
เฮ้ย
สุดยอดปะโต
อวบๆครับผม
อันนี้งามแห้ง อุ้ยสุดยอดจ้า อีกจ้ะ
เฮ้ย
ดอกเป็นเจือเพิ่นก็มีอยู่เด้อจ้ะพี่น้องมีหลายอยู่จ้ะ
นี่ครับผม
นี่ก็เป็นเจืออีกดอกนึงเนาะ
ครับ
เอ้ย ห้องนี้ไม่แต่ดอกใหญ่ๆหน่อยเนาะ
ขาเป็นขาเนาะ
ขาเป็นขาตุกปุกเลยจ้ะ มาอ้ายมามา
โอ้อีกครับผมนี่ นี่ครับผมไปพูนครับผม ต่ออีกครับผมโอ้ยแบบงามครับ
เออ พี่อีกอ่ะ
เอากกตะโลโคกโอเคนะ
เอาออกแล้วแล้วก่อนอาจสิแล้ว นี่อีกดอกนึง จ้ะ ดอกไม้เป็นยังหลายแฮะปกไว้ก่อน
ม่วนบ่ที่เราบ่เห็นก็งามขึ้นเรื่อยๆอยู่เนาะ
นี่จะให้ดอกไม้ปกไว้จ้ะ ดอกนี้เป็นเชื้อแล้วนะ
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยเป็นเสือเลย
ฝนห่ำเพิ่นนั่น อุ้ยดอกนี้ มาขาเหงาแท้
<laughs> แบบงามแห้งครับผม
จ้ะ ก็ไอ้ก็
โอ้ดอกงามแห้งครับผม
เอ้ย
แบบงามครับ
สวยๆจ้ะ ดอกนี้เป็นจังไรนี่คือเป็นจังซี่
เอาคือโดนมาจากเมื่อกี้
โอ้ก็จะเตะหลบมา จ้ะ อีกจ้ะ
หลายดอกเนาะ
อืมสี่
โอ้สี่ดอกครับผม
อยู่พุ่นกระตาจองไว้อีกดอกหนึ่งเป็นหา
โอ้ แสดงว่าผมนี่ไข่แน่
แม่นจ้ะ
แต่งดอกว่าท่านได้แห้งเนาะ
เพิ่น บ่ทันไงกะละเรือเรือเพิ่น
<laughs>
<laughs> ดอกไงเพิ่นมาแต่เด็กเพิ่นเอาก่อนละดอกไง นี่ไอ้
รุ่นเดียวกัน
แม่นจ้ะ โอ้บ่ได้ตัดเลย เห็นแวบ
อืม
ๆแดงอ่องต้องเลยเปิดออก จ้ะ องค์นกน้อยจ้ะ อีกดอกนึง ตูมดีเนาะ อีก
ถือว่าขาบ่งามปานใดเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
เอาเลย
เมื่อวานบ่ได้มาพี่น้องผม อ้าย
มาบ่พอ
นี่ครับ
บ้านเนาะไอ้เนาะได้เหลือจูมเดียว
อืม จุ่มเดียวครับผม
บ้านเอาไว้เป็นเสือในป่าซะเนาะ
แมนนี่แต่บานงามนะครับแต่หางถือฝน เอาไปไหนเราไม่กิ๊กเป็นเสือจ้ะ
เอาดอกเนาะ
เอาดอกหนึ่งบ่
แม่มัน อันนี้ให้ ลิปสติกหลอดนึงจ้ะ
ตอนขึ้นมานั่นได้รอตึงเนาะ
แค่หลอดเดียวเนาะ จ้ะ จุ
อืม้
ย
ยังเมื่อกี้
จิ้มจิ้มจิ้ม ได้จิ้มเลยค่ะ
เอ้
ปาด
ยหมู่สามเนาะ
หมู่สาม บุพอจัก สี่หาโมงแน่นอนหมู่สามนี่ก็ได้เนาะ
แม่น
ติดกันเลยจ้ะ ติดไปได้อ่ะ มาให้ทันได้
เฮ็ดหยัง เฮ็ดตะไคร้
แม่น
โอ้จักดอก เห็นดอกเดียวเดียวโอ้นี่ดอกหนึ่ง
นี่มันกินเบิด อยู่ขางโพนผลอีกดอกนะ
ได้ละ อืม ว่ามันเห็ดกำลังสิออกได้หลายฝนเข้ามาอีกเนาะ เฮ็ดให้ดินหึมดินออกไปเบิด
แม่น สอนกันอยู่ได้นี่ ดอกน้อยๆหน่อยสอนไว้
ก็ให้แดงหนานี่
นี่นะ
โอ้ดอกใหญ่เนาะ
อันอันนั้นหัดเพิ่น
โอ้ยขาเพิ่นตุกปุกเนาะ
จ้ะ พอแล้วไอ้
<laughs> สิ่งที่ตามหา มาถูกเที่ยวพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ มันเคยเกิดได้หลายกับบ่หลายเนาะ
โอ้ย
<laughs>
คือมาคือขาผู้เก็บแท้อ้าย
ติดจอยเนาะ
ขาเหี่ยวว่าแม่นอันเฮ็ดปวกอันน้ำแกงอร่อย มันกระโพด
แต่ตั้งว่าสามดอก
ที่ดอก
บ่
ห่างๆจ้ะ ละโงกต่อจ้ะ ละโงกก็บ่แตกต่าง จากปวกไฟบางหันเนาะ
แม่น
ขาเพิ่นน่ะนะพี่น้อง มือมือมือใหม่แล้วปุ๋ยมานำเลย
คุยสู่สิบหาหวานถึงเนาะ
แม่นขาดสารอาหารอย่างแรง เอาเห็ดแดงหนาจ้า
อู้จูงงามแฮงครับผม
งามจ้า
เปิดไปตองเบิ่ง นี่โอ้ดอกจูมงามอยู่ครับผม
จ้าพี่อีกแล้ว
กับโมเมนหนาเพิ่นโดยตรงเด้อครับนี่ ถ้าหนาเพิ่นโดยตรงก็ไปฝนต้นหนาวพุ่นล่ะครับผม เพิ่นจะเกิดหลายเนาะ
แม่นจ้ะงาดฝนไปแล้ว เดี๋ยวนี้ฝนยัง
นั่นดิเมื่อกี้ อุ้ยสองสองเมื่อกี้แบบงาม
เบ็ดบ่ อืมแพ็คคู่
แบบงามเนาะ
เห็ดแดงนะคู่
<laughs>
อีกดอกจ้ะ
แกงหนุ่มนวลกว่าเห็ดกอด้วยครับวันนี้
แม่นถ้าบ่มัก
รสชาติดีครับผม
กรอบก็นิ่มกว่าจ้ะ
นี่ครับดอกหน่อยกัน
จุ่มหน่อยเพิ่นเนาะ ข้างหลังอ่ะอีกสองดอกเลย จ้ะ ปึ๊บ พี่อะ ข้ามมาข้ามมา จ้ะ
ฝนตกคักหลายเกือบบ่เห็นเห็ด
พอกิ๊กบ่เห็นแมันบ่ นี่อาดอกบานเพิ่น นี่หนึ่งบานแล้วก็มีตูมอีกด้วยนะ
โอ้
อึ๊บ
เดี๋ยวเปื้อนแน่เด้อครับเพราะว่าฝนคักหลาย
อุ้ย บ่ขึ้นเลย
ดินฝงใส่
แม่นจ้ะ
ใบตองก็แนบลงเปียก
อืมจ้ะแล้วก็เอาออกได้ดอกอ่ะอีกจ้ะ
อืมตุ่ม
ถือว่ามีแต่จุ่มงามเลยเนาะ
แม่นครับ
ขาก็อ้วนดีจ้ะ บ่สังเกตดีๆก็บ่เห็นเลยพี่น้อง ขี้ดินอันนี้ลายเนาะ อืม พี่ไอ้เอาแล้วก็ ตีเขามาเห็นบ่ล่ะ
<laughs>
จ้ะ
หนึ่งดอก โอ้
สะสมขนาดเนาะมันนี่เนาะ
แม่นครับ
บ่เป็นโมเป็นพวกไงเลยจ้ะพี่น้อง เลี้ยงหนาจ้ะ โอ้ หนาดีอ่ะ สมชื่ออยู่
โอ้ยเมื่อยพี่น้อง เบินขึ้นมาแต่ละฝั่งของ ห้วยน้องครับผม
เป็นห้องค่ะ
อ๋อ เบินห้องเบินหวยมา
ปีนห้อง <laughs> ปีนภู
ปีน
นี่จ้ะโอ้ดอกจูมเพิ่นก็มี
แสดงว่าเพิ่นกำลังออก
แม่จูมผักบ่ใหญ่อ่ะ
คันฝนบ่ เร่งหลายก็สิออกดีกว่านี้อยู่ครับ
บ่เล่น จ้ะ นี่จ้ะ โอ้จุ่มใหญ่ดีตัวนี้
คันว่าขนาดว่ายามเพิ่นยังออกดีแน่อยู่เนาะ
จ้ะ
ลังหมอง
ลังหม
ลังห่ม
ที่ละ
แต่คันยามเพิ่นอีหลีห่มตัวนี้โอ้ย
ได้
แบบหลายครับผม
จ้ะ อืมนี่สองได้อ่ะ
สีงามแฮง ว่ามันเห็ดกอแต่พลคนเพิ่นก็เอิ้นกอหน่อยแหละครับ
นี่
กอหน่อยกอบาง รสชาติเพิ่นสินุ่มกว่ากอใหญ่
เนาะบ้านเราเอิ้นเฮ็ดแดงนาเนาะ
แม่นครับผมบางพื้นที่เพิ่นจะเอิ้นบ่คือกันแหละครับผมเห็ดแต่ละชนิด
เห็นอยู่นี่
เห็นอยู่บ่
เห็น ตัวนั้นก่อนบ่
ครับ
อันนี้บานแล้วจ้ะ บานหน่อย
แต่ว่าลางก็บ่ค่อยแตกปานใดนะครับเพิ่นมีความหนาของเพิ่น ก็เลยเอิ้นเห็ดแดงหนา
เตรียมจริงเพิ่นก็อยู่ขนาดกลางๆเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนี้พวกกี้ความลุกไปลุกมาแค่อยู่บ่เหยียบพี่น้องเอ้า
บ่เห็น
จ้ะ โอ้นี่อีกจ้า
แม่ก็มักคือกันเด้อครับเพิ่น ดอกนี้เอาไว้เด้อ
เอาเพิ่นกินบ่
แม่น
เอาดอกไหนเนาะ
จ้ะ
ดอกสวยๆนี่ นะ
ดอกสวยๆนี่
สวยๆจ้าพูนอีกดอกนึงแม่นบ่
แม่น
โอ้เอาได้อีกบ่เนาะเอาบ่ได้เด้อ นั่นไม่ได้
อืม เพิ่นอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
เอาล่ะดอกนี้เอาได้อยู่สอง
สองบ่
สองจ้ะสาม
โอ้เอาไว้เอาไปใหม่คือ คักแท้
ตรวจสอบด้วยค่ะ ตะกองเซ็กด้วยค่ะ <laughs> คุณยายสิบ่เห็น
เช็คเช็ค
อันยายสิบ่เห็น
เอาเป็นชอโชว์หน่อย
<laughs> จ้ะข้างอายอีกดอกนึง
ต้องปก
นี่ <laughs> แบบงามจ้ะ
แบบงามเลยครับ
จุ่มตุกุกลมหลอกๆเลยเนาะ
แม่นครับผม
สองคนได้อาย
<laughs> ติดกัน
อุ้ย
โอ้ยเนาะ
ขี้แก้วเลยนี่ <laughs> โอ้โหมันคือในบ้านเนาะ มันกับบานคือกันจ้ะ แต่ก็สวยอยู่เนาะ อีกจ้ะ จ้ะ แดงนะจ้ะ ในดงบักอีคนอีกดอกนึงแหละ
เดี๋ยวนะ
ว่าทงดงบักอีคือเด้
โอ้โห เรียกว่าตัวไหนครับพี่
ตัวไหนก็แมน
เอามาเลยไม่กิ๊กเขาบ่ได้ดอก
ที่เขาบ่ล้มมันบ่
แม่น
พูดอยู่ในไหนคนอีกอันหนึ่ง
เขาบ่เลย
ดงบักอีอีกแล้ว
บูเลยไม่กิ๊ก
บูเลยนะ
<laughs> บูเลย
ลุยเลยมันบ่
บูเลย เสร็จละโอ้นั่น
ดีแล้ว ไม่ดงพี่ติ
โอ้หกเนาะออกมาออกมาเร็ว
อีกออกมานอกก็เห็นอีกด้วย
อืมดอกพอดีเลยครับผม
นะกรอบด้วย จุ่มนึงจ้ะ ปาดเอาไว้เพิ่งค่านี่จ้ะ
จุ่มงามเนาะ
จ้ะ เพิ่งขายาวจ้ะ เพิ่งนกยุงเนาะ
แม่ครับผม
เพิ่งขาลายจ้ะ ขาลายเลือด บานนึงจ้ะ ขายาวดีค่ะ
เฮ็ดปวกบ่ไม่กิ๊กอยู่ข้างโก้ใหม่นี่ครับมาเบิ่งเบิ่งล่ะ
ปวกน้ำฝนพี่ไอ้
เอาว่ามันเฮ็ดปวกบ่
เนาะ
โอ้เฮ็ดตรงน้ำฝนเด้อพี่น้องบ้านนี่แน่ครับ
เงานั่งเนาะ
เฮ้ยเงา
เอากันเด้อ
เอาเรื่องอีก เอ
อุ้ย้
ยแกงเส้นใหม่เด้อครับ
เอ้ ย
สุดยอดเนาะแกงเส้นใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ้ย
กำหนึ่งเลย อีกจ้ะบานนี้ก็งามคือกันเด้อ
แข็งดีเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยหอมนี้ก็จังเห็นลายจูบเนี่ย นี่อีก อีก อุ้ยแปลกโข แม่นอยู่บ่ โอ้แม่น
จังว่า
ลายตา เป็นเพิ่นสิ
อากาศครึ้มมาหลายตาเลยบ่
<laughs> เห็นสีแบงๆนึกว่าเป็นเพโขแม่น
คุณอีกเมื่อกี้คน แต่ไม่ใหม่ โอ้แต่ เงาไม้หักไม้ดีครับผม
ลายดอกเนาะ จ้ะ อืม เนี่ย อีก
ดอกหน่อยเพิ่นก็โผล่ขึ้นมาเนาะ คือเพิ่นสิขึ้นมาหรือความเอาบ่
เอาอยู่ได้
เพิ่นเอาเนาะเพิ่นเลยออกเนาะ
ฝน แม่นฝนตกอยู่หันเอา จ้ะ
โอ้มีแต่ตุ่มสวยๆงามๆ แกงหวานจ่วยๆคือกันนะครับ
นี่จ้ะ
ทั้งหวานทั้งนุ่ม ไม่แข็งเหมือนเห็ดกอใหญ่ นะครับผม ข้างหลังเมื่อกี้มัน จูเห็ดละโงกอยู่ป่ะ นั่นนั่นนั่นเห็นป่ะ
แมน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 
ป้าจูมใหญ่หลายเนาะ
ของแท้
<laughs>
ของแท้พี่น้อง ปาด
จูมใหญ่หลายเกือบแนมบ่เห็น
<laughs> อืมนี่จังมันจูมใหญ่
เนาะใหญ่กว่าเห็ดละโงกอีก
แม่จ้ะ
อาจจะแม่กัดวงแวงในจักหน่อยครับผม
ขึ้นเข้ามาอีกแล้วน้อยเนาะ
แม่นครับ อากาศนี่หาลายจิตกอีกว่าฝน
แม่นเอาโลด
โอ้เห็ดละโงกบานพี่น้องหมดหลายเลย
เอ้ย
หลายบานเติบอยู่ครับ
หลายบ่ สามบานเอามันเป็นเสืออยู่นี่แล้วเนาะ
แม่นครับผมที่ผ้าอวยกลับแล้วครับผม
มันเป็นเสืออยู่นี่แล้วพี่น้อยเพิ่นเกิดหลายๆจ้ะ เนาะ
นี่ครับผม
เสียงฝน
เสียงฝนใหม่เลยครับผมผม
มาอีกแล้วจ้ะ
จะเป็นฝนจะเป็นลมเสียงแห้งขนาดพี่น้องสิได้ผ้าอวยกลับครับผม ไปครับผมหาน้ำทางครับเมื่อจนหอดรถผลแล้วครับผม บรรยากาศมันก็มืดครึ้มเข้ามาแบบแห้งครับผม เฮ้ย ไปครับผม นี่ครับผมเบ้ย สุดยอดให้ครับ
สุดยอดบานวะ
แม่นกิ่งตำพล
แกงก็ได้อยู่
เพราะพอเพิ่นบานใหม่ๆครับผมเพิ่งงะออกครับผม บ่เปื่อยบ่หยังครับผม
จ้ะ หน้าหวานบ่
แม่น เห็ดหน้าหวาน
เฮ็ดบ่หรือคน
กะ กะเฮ็ดนั่นละ <laughs> ที่เฮ็ดทุกคนนั่นละ
ตอบบ่ทันเลยติ
ตอบบ่ทันเลย
<laughs> ช่วงนี้คนหนาเข่งแมันบ่
หน้ามืดหน้ามัวไปแล้วคำละ <laughs> มามาซองหาเฮ็ดหยัง <laughs> พวกนี้เคยเฮ็ดออกเฮ็ดปวกไม่กิ๊กซองหาขนาดครับผมคือสิได้ซ้ำนั่นแหละครับเฮ็ดปวกไฟ สองสามสี่ดอกนั่นแหละครับผมไปครับผม กลับบ้านครับผมไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถเด้อครับผม ไปครับหอดรถแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานยอดใดยอดมานครับมื้อนี้ คือเมื่อวานบ่ครับผม นี่ครับผม โอ้ยหึมแห้งเด้อครับแถวนี้จืนเบิดพี่น้องในป่าใน ดงนี่
ฝนตกดีหลายนี่หลาย
ฝนตกดีหลายครับผม
จ้ะ ผลงานของเฮายอดได้ยอดหมานมื้อนี้กะหมาน คือเก่าจากกะตาหน่อยหมานไม่ไงว่า คือเสือแดงผ้าหมานเสือแดงตัวเก่าเด้อจ้ะเสือ ทางนอก กะถือว่าหมานคือเก่าเนาะอ้ายเนาะแต่ว่า
ครับผม
ผึ้งขาว ก็รู้สึกว่าเนาะดอกเนี่ยได้หน่อยก็เมื่อวานเนาะถ้านับดอกเนาะแต่ว่าหันได้ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องดอกใหญ่ๆอยู่ข้างล่างจ้ะเห็ดแดงกอคือกันจ้ะหน่อยก็เมื่อวานอยู่เนาะ
แม่น แม่น แม่นครับผม
ก็เลยได้ร่วมกันตัวนี้มีแต่แดงกอกับเพิงขาวด้วยจ้ะ ส่วนกระต่ายนี่ เท่าได้เพิ่มเติมเป็น เห็ดตะไคร้เนาะมันนี่เนาะเห็ดตะไคร้เห็ดแดงหนาเนาะหลายเนาะส่วนหลายเป็นเห็ดแดงหนาเนาะ
แม่นครับผม
กะละโงกกะได้แน่เล็กน้อยจ้ะ บ่หลายปานใดได้ทั้งตุ้มทั้งบานอ่ะจ้ะแต่ว่าก็บ่หลายเนาะ
แม่นครับผม
หลายเป็นแดงหนาจ้ะกระตานี่แดงหนาแน่เห็ดหนาหวานแน่เห็ดรวมๆอ่ะจ้ะ
ครับผมก็บ่ได้ให้เก็บให้เบิ่งเบิดคู่ดอกคือเก่าล่ะครับผม
ลักๆกะแดงแดงหนาเนาะตานี่เนาะ
แม่นครับผม
โตเห็ดตรงน้ำฝนก็มีอ่ะ
อ๋อต้องน้ำฝนน้ำเนาะ
แม่นจ้า
ครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกันยายนปีหกเจ็ดจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำด้วยจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับที่ส่งมาให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมกลับบ้านพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม